อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไร
เด็กชายกิตติคุณเทพจุมมีตังครับ
มาดีอยู่ที่ไหน
ชื่อหมีตังครับผม
ทะเลขนอม
มาทำอะไร
มันไม่งาม
เอาสวัสดีครับ ชื่ออะไรอะ
สวัสดีครับ ชื่อเดียวครับ
อยู่โรงเรียนอะไร
ไปต่อครับ
อยู่ชั้นไหนแล้ว
ปหกครับ
วันนี้มาทำอะไร
เล่นน้ำครับ
อ่า นี่เรากำลังเตรียม มื้ออะไรนี่มื้อเที่ยงไหม
มื้อเย็นแล้วครับ
มื้อเย็นแล้ว มื้อเที่ยง
มาครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำทะเลครับ
เด็กๆกำลังเล่นอยู่ เอา ดูกล้องด้วยครับ
ดูครับ
ดูด้วย
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อยู่เราอยู่ที่ไหนครับ
ทะเลครับ
ทะเลที่ไหนครับ
ที่ไหนอย่างไม่รู้
สวัสดีครับ สนุกไหมครับ
อยากให้
<laughs> นี่ครับบรรยากาศทะเลของเรานะครับ ที่ขนอม
เป็นเหมือนกัน
ขึ้นแรงนะครับวันนี้
ไม่ได้แล้ว
มีโขดหินกุ้งหอยปูปลา ปลาทั้งเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโขดหินนะครับ บรรยากาศน้ำทะเลนะครับ วันนี้คลื่นแรงนะครับ น้ำก็ใสอยู่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ขนอมนะครับทุกคน บรรยากาศป่าก็ร่มรื่นดีครับ โขดหิน ไปนะครับ โขดหินครับ บรรยากาศตรงนี้น่าจะมีปูนะครับมัน โอ้ บรรยากาศทะเลแบบ ลึกกว้างใหญ่ นะครับ จะมาเที่ยวก็ได้นะครับที่หาด ที่มันเป็นทะเลขนอมครับผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะครับว่า มันอยู่ที่ไหน แต่ที่รู้ก็คืออยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอ ขนอม นะครับ มีวิวภูเขานะครับทะเลสวย สนุกไหมครับ
สนุก
โอเคครับ
ต้องพอได้แล้ว
มากันหลายคนนะครับ เราจะไปดูจุด
มาแล้วมาดิมามา
ทำอาหารครับ
เร็ว
ดูครับ ทุกคนดูครับจุดทำอาหารนะครับ
นี่วิธีการเอาตัวรอด
นะครับ
ในป่าวันแรก
อันนี้นะครับมันไม่ใช่หม้อนะครับไม่ต้องสงสัยครับ
มันก็
เพราะมันคือ
คล้ายๆโม่
มันคือ เอ่อที่ใส่น้ำแข็งนะครับแต่เราจะซื้อ
ซ้อมซ้อม
เราจะซื้อหม้อเลยนะครับแต่มันหม้อลูกเล็กครับมันร้อยแปดสิบบาท
มันเพลงมันเพลง
อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาทครับขอบคุณครับ
มันก็ได้เหมือนกันวัสดุเหมือนกัน
ดูครับบรรยากาศทะเลร่มรื่น
เอา
สวยมากครับ
ตอนนี้เรามีห่อหมกด้วยนะครับ
หอหมกก็มีครับ นี่ครับ
นี่ ห่อหมกกับยายน้อยนะครับ ห่อหมกยายน้อย
อืมมีกุ้งกันนี่แหละ
นี่ครับบรรยากาศ
เอ้ยนี่คือกุ้งนี่ดูครับตากล้อง
กุ้งลายเสือ
ห่อหมกยายน้อยหัวบานมารอครับ
ห่อหมกย่าผมเองครับ
นี่
ให้ผมจิ้มหน่อยครับ อร่อยไหม
เอา
มาครับ นี่ครับ
นี่มาม่าเราสุกพอดี
มาครับ
อืม
ไม่เห็นหน้าไปนั่น
เห็นเห็นเห็น
เออครับ อร่อยมากครับ
แบบวันนั้นกัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พันเต็มจอเลยครับ
นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
ระวังไฟติดมือมึงนะครับ
<laughs> ควายจะติดมือใครครับ
สุกแล้ว
เออ เอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวยาวเกิน
ครับบ๊ายบายครับ จบคลิปแค่นี้แหละครับบ๊ายบายหน่อย นี่ครับวันนี้อยู่ที่ทะเล
มาม่าสามรส
ขนมนะครับ มาม่าสามรสนะครับ
มีรสอะไรบ้าง
มีรส
รสเนยนุ่ม
รสเนยนุ่มรส
เอาบอดี้นะครับ
มาครับเซฟๆครับพี่น้อง
มีหมูสับเป็ดพะโล้อะไรก็
หมูสับ
เอ่อ อะไรอ่ะหมูน้ำตก
หน้าตก
หมูน้ำตก
มาครับชิมกันครับ
คนนี้ไม่กินนะ วันนี้ กินนมอย่างเดียว ที่นี่เป็นหาดส่วนตัว ไอ้ที่หาดส่วนตัวไม่ใช่หาดของเรานะแต่ว่ามันจะมีแต่พวกเรา ส่วนว่าอยู่ตำแหน่งไหนเราจะไม่บอก ถ้าว่าจะมาก็ต้องพาให้เราพานำทางมาด้วย ต้องพาเรามาด้วย
เดี๋ยวครับ
คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อน